แอฟเล่นเกมทายคำ เจอกรรชัยใบ้คำ แฟนแม่ถึงกับเขินเสียอาการสุด เป็นคู่รักต่างวัยที่ตอนนี้ในละครก็ชวนกรี๊ดในชีวิตจริงก็ชวนลุ้นสำหรับแอฟทักษอรกับนนกุล ชานนท์ที่แฟนๆต่างลุ้นและเชียร์ให้ใช้สถานะคำว่า แฟน ไวๆ เพราะฝ่ายชายเคยบอกไว้ว่าถ้าใช้คำนี้เมื่อไรระยะระหว่างแฟนไปสู่อีกขั้นจะไวแบบติดจรวดแน่นอน โดยล่าสุดวันที่ 29 ธันวาคม 2566 แอฟและนนกุลก็มีโมเมนต์ใหม่มาให้แฟนๆ ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันอีกครั้ง เมื่อทาง IG Polyplus _yard_ ไห่ออกมาเผยคลิปตัวอย่างรายการสามแซบอาทิตย์นี้ที่แม่แอฟทักษอร ต้องทายคำปริศนาเป็นคำว่า นนกุล แล้วเจอคนใบ้ว่า แฟนแม่ งานนี้ทำเอาแอฟทักษอรถึงกับเขินเสียอาการเอาหน้าหลบไปหลังแผ่นป้ายที่เขียนคำว่า นนกุล ก่อนจะแกล้งทายว่า กงยู จนทางรายการขึ้นรูปหนุ่มนนกุลมาขยี้ว่า ใช่หรอ พอโดนจี้อีกว่า แฟนแม่ที่เพิ่งเป็นข่าวกันอะชื่ออะไรแม่แอฟก็บอกว่า คุณชานนท์พอถูกบอกว่าไม่ใช่ ก็มีทำหน้างงว่าใครจนสุดท้ายก็ตอบว่า นนกุล เจอแม่แอฟตอบกลางรายการชัดๆแบบนี้แล้วแฟนแม่หนุ่มนนกุลจะว่ายังไงกันนะ